วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกา นายพงศักดิ์ ฤทธิสมิทธิ์ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม พร้อมด้วยนายไพศาล พงษ์นรพัฒน์ รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม นายอำนาจชูวงศ์ ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการติดตามและวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์น้ำ ในรูปแบบการประชุมทางไกล ผ่านระบบเครือข่ายวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ รับสัญญาณจากห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะชั้น สาม อาคาร เก้าสิบเก้า ปี หม่อมหลวงชูชาติ กำภู กรมชลประทาน โดยมีดรทวีศักดิ์ธนเดโชพล รองอธิบดีฝ่ายบำรุงรักษากรมชลประทานเป็นประธาน ในการนี้ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาได้รายงานสถานการณ์น้ำในเขตพื้นที่สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา มีฝนตกกระจายทั่วพื้นที่วัดระดับปริมาณฝนสูงสุดได้ที่อำเภอไทรโยค การบริหารจัดการน้ำฤดูแล้งเป็นไปตามแผน การผันน้ำผ่านคลองจระเข้สามพันและคลองท่าสารบางปลาเป็นไปตามแผนที่กำหนด การเพาะปลูกพืชฤดูแล้ง ปัจจุบันทำการเพาะปลูกไปแล้วร้อยละแปดสิบของพื้นที่ สำหรับคุณภาพน้ำในแม่น้ำท่าจีนและแม่น้ำแม่กลองอยู่ในเกณฑ์ควบคุม โดยภาพรวมสถานการณ์น้ำอยู่ในสภาวะปกติณ ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันพุธที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาสิบนาที นายพงศักดิ์ ฤทธิสมิทธิ์ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม พร้อมด้วยนายสันติศักดิ์ศรีวาริน ผู้อำนวยการส่วนวิศวกรรม นายประสาทสุขอินทร์ ผู้อำนวยการโครงการชลประทานกาญจนบุรี เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง และหัวหน้าส่วนราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ร่วมให้การต้อนรับ ดรเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ประธานในพิธีเปิดการอบรมหลักสูตรเพิ่มศักยภาพ Young Smart Farmer และคณะ โดยมีนายชำนาญชื่นตารองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นผู้กล่าวต้อนรับ ทั้งนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มอบนโยบายการขับเคลื่อนเกษตรกรรุ่นใหม่สู่การเป็นผู้ประกอบการเกษตรในอนาคต พร้อมเยี่ยมชมนิทรรศการผลงานและแนวคิดการสร้างความเข้มแข็งของเครือข่าย เขต สอง ภาคตะวันตก ณ อาคารศูนย์ท่องเที่ยวเชิงเกษตร สำนักงานเกษตรจังหวัดกาญจนบุรี ตำบลปากแพรก อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี วันพุธที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายไพศาล พงษ์นรพัฒน์ รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม พร้อมด้วยนายพรชัย ผู้พร้อมพันธ์ ผู้อำนวยการส่วนแผนงาน รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการส่วนบริหารทั่วไป และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการดำเนินการสรรหาและเลือกสรรพนักงานราชการทั่วไป และพนักงานราชการทั่วไปคนพิการของกรมชลประทาน ในรูปแบบการประชุมออนไลน์ผ่านระบบ Zoom Meeting เพื่อให้การดำเนินการสรรหาและเลือกสรรพนักงานราชการทั้งสองประเภท เป็นไปด้วยความเรียบร้อยถูกต้องตามระเบียบของกรมชลประทาน ณ ห้องประชุมอาคาร ห้าสิบ ปีเขื่อนแม่กลอง ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า นายพงศักดิ์ฤทธิสมิทธิ์ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม มอบหมายให้นายอดุลเตแฮผู้อำนวยการส่วนเครื่องจักรกลพร้อมด้วยนายมนัสพงศ์ฤทธิสุวรรณหัวหน้าฝ่ายซ่อมสร้างและบำรุงรักษาปฏิบัติหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการเครื่องจักรกลและยานพาหนะลงพื้นที่ติดตามการปฏิบัติงานกำจัดวัชพืชและสิ่งกีดขวางทางน้ำที่เขื่อนแม่กลองบริเวณคลองประปาตามนโยบายของรัฐบาลและกรมชลประทานเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำและสนับสนุนเพื่อการผลิตน้ำประปาให้กับประชาชนณเขื่อนแม่กลองสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ตำบลม่วงชุมอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาทีนายไพศาลพงษ์นรพัฒน์รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม พร้อมด้วยนายพรชัยผู้พรพันธ์ผู้อำนวยการส่วนแผนงานรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการส่วนบริหารทั่วไปนายดุลเตแฮผู้อำนวยการส่วนเครื่องจักรกลและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการและคณะทำงานจัดนิทรรศการงานวันคล้ายวันสถาปนากรมชลประทานครบรอบปีที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งที่ สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในรูปแบบการประชุมออนไลน์ด้วยระบบ Zoom Meeting เพื่อติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานด้านต่างๆในการจัดงานนิทรรศการวันคล้ายวันสถาปนากรมชลประทานครบรอบปีที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยณห้องประชุมอาคาร ห้าสิบ ปีเขื่อนแม่กลองสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ตำบลม่วงชุมอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี